และเห็นบอกว่าวันนั้นก็ได้มาเลือกติดฟิล์มใช้บริการที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นฟิล์มยี่ห้ออะไรนะคะ
เป็น V-kool ครับผมใช้ V-kool มาตลอดอยู่แล้วทุกคันเลยตั้งแต่ตั้งแต่รถรถเอ่อก่อนที่จะเปลี่ยน
อ๋อทุกคัน
ก็ตลอดมาก็ใช้ใช้แต่ V-kool มาตลอดครับ
อืมแล้วประทับใจอะไร V-kool คะ
ก็ลองลองจากจากหลายๆจากรถเพื่อนเวลาไปขับรถเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเขาใช้ฟิล์มของอะไร
อืม
แล้วก็ผมก็ชอบสัมผัสไงว่าเวลาแดดจัดๆเงี้ยเอามือไปแนบมันร้อนหรือไม่ร้อน
แล้วเป็นไงคะ
แต่ มันมันร้อนกว่าไงครับผมก็เลยใช่ฟิล์มอื่นร้อนกว่าแล้วพออันนี้ใช้แล้วมันมันเย็นนะครับ
อ๋อฟิล์มอื่นค่ะ อื
เย็นกว่า
ม
แอร์แอร์เย็นกว่าด้วย
ทำไมถึงเลือก vk สิบ คะ
ก็ อ่ารุ่นก่อนหน้าครับมันยังไม่ยังไม่มีมั้ง vk สิบ ก็ติดมาตั้งแต่รถคันเก่าๆแล้วครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกประทับใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทั้งเรื่องแบบว่าเวลาเราเอามือไปแนบกระจกเนี่ยมันไม่ร้อน แล้วก็เลยอ่ะพอมันมีแบบว่าตัวท็อปเราก็ลองลองลองจับดูอะว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ของมันต้องมีเนาะ
ถ้าทางวิสัยอะครับมันสว่าง
อืม
ขนาดติดแบบว่าข้างนอกมองข้างนอกมองเข้ามาข้างในเนี่ยไม่เห็นเลยนะแต่ว่ามองจากข้างในออกไปข้างนอกเนี่ยสว่างไม่มืดเลยกลางยิ่งกลางคืนก็ก็ไม่ได้มืด
อ๋อค่ะ ค่ะเรื่องของทัศทัศนวิสัยของ V-kool แล้วก็ของรุ่น vk สิบ นี้คือของเขาเยี่ยมอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการความร้อนแล้วก็เรื่องทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะไม่ว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนทำไมถึงมันเลือกใช้บริการที่ Top Car Glass คะ
ก็เคยเคยผ่านอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นรถเข้าเยอะด้วยแล้วก็ แล้วก็พอติดไปเคยมาติดครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออเขาเขาโอเคความเรื่องเรื่องความรวดเร็วเรื่องการโทรนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมโอเคค่ะก็คือ การบริการทั้งหมดของเราตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานที่มีมานานแล้วนะคะที่เราจะบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่เลือกใช้บริการที่
ใช่ใช่
Top Car Glass ค่ะ
ครับ